OMG แม่ลูกอ่อนลุคฮาโลวีนแซ่บอึ๋มทะลักดาราแห่คอมเมนต์ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่หุ่นกลับมาปังไวมากสำหรับแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น เราจะเห็นว่าเธอนั้นโพสต์ภาพเผยความน่ารักของลูกสาวอยู่บ่อยครั้ง และไม่พลาดอวดความสวย หุ่นเสียของแม่ด้วย ล่าสุดเมื่อใกล้ถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้ว แม่แอร์สายแฟชั่นก็ไม่พลาดที่จะแต่งเต็มทั้งเสื้อผ้า หน้าผมโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว @บันนี่แอร์ ลุคนี้แม่แซ่บมากกับชุดเดรสสีดำช่วงบนเป็นแบบซีทรูปิดความแซ่บไม่มิดอกล้นทะลัก จนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีจะสวยแซ่บและเซ็กซี่ขนาดไหนไปชมกันจ้า